โดนแล้วนะครับ โดนแล้วนะครับโดนแล้วนะครับ ปากแหลมขึ้นมาเลยอุ้ยนี่ไงตามมากัด อุ้ย นี่อ่ะ นี่นี่
สองตัวติดเลยครับ
ต้องถอยออกห่างน้ำหน่อยนะครับ เนี่ยนะจิบเลยครับเนี่ย ปลาจิบที่นี่มันไม่ดุ ไม่รู้มันดุช่วงไหน โอ้6 โมงกว่าลมยังไม่หมดเลย จิบเห็นปากเลยตัวเนี้ย นี่ไงตามมากัด ตามนะครับ อุ้ย กัดไม่อยู่นะครับ มีอาการนะครับมีอาการนะครับ เตรียมถอยไปนู่นเลยมึงอะเดี๋ยวโดนเบ็ด มีอาการนะครับมีอาการนะครับกัดผิด2ทีนะครับ เห็นป่ะกล้องอะ
เห็น
ตีจิบนะครับ ตัวไม่โตนะครับตัวประมาณโลกว่านะครับ กัดซ้ำเลยนะครับเมื่อกี้
ที่เดิมเฮีย
ถ้าตัวไหนจิบปากแหลมๆนี่โอกาสกัดสูงมากเลยนะ มันจะมีฝั่งเนี้ย2ตัวนี่ไง ฝั่งเนี้ยตัวหนึ่ง ฝั่งนี้จะมีอยู่ตัวนึงครับฝั่งนี้จะมีอยู่ประมาณ3ตัวนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ โอ้ยกัด2ทีโคตรน่าโดนเลยนะเจมส์เนาะ
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ย กัดไม่โดนได้ไงอ่ะ
น่าโดนมากครับ
เหี้ยมากัดอยู่ปลายตีนนี่เลยนะครับ อ้าว เริ่มมืดแล้วครับ พระอาทิตย์เริ่มหมดนะครับปลาก็จะเริ่มไม่จิบแล้ว มันมากัดจังหวะสุดท้ายเลยนะ โดนแล้วนะ โดนแล้วนะครับโดนแล้วนะครับโดนแล้วนะครับ โดนแล้วนะครับตัวนี้ จิบสวยๆเลยนะครับตัวนี้จิบเห็นป่าครับ โอ้ยผมทำจนได้นะครับวันนี้ โหเรามาตีปลาจิบกันที่อ่างหนองค้อนะครับตอนเย็น โหนะเจมส์นะครับมาหน่อย นี่นะครับ ปลาชะโดนะครับตัวนี้ก็ประมาณสัก โลครึ่งได้นะครับผม วันนี้เรามาตีจิบกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมารอชมตัวต่อไปครับผมเดี๋ยวผมรีบปลดรีบตีก่อนนะครับ มาติดตามชมตัวต่อไปนะครับ มาหาแต้มที่2กันครับ วันนี้เรามานั่งเฝ้าตีจิบครับตอนเย็นๆนะครับ3ทีได้1ตัวแล้วครับผม อุ้ยกัดลูกปลาเห็นเลยนะครับ อุ้ย ในกล้องเห็นป่ะนะเจมส์
เห็นอยู่ครับ
โหมันโดดกัดลูกปลาสร้อยนะครับ ผมเห็นลูกปลากระโดดนะครับแต่ผม ไม่คิดว่ามันจะขึ้นนะครับ
นี่เฮียซ้าย
ยังเหลือหลายตัวนะครับ ดูท่านั่งตีปลาจิบผมครับเรียบร้อยมาก ยืนก็ไม่ได้ <laughs> โหเมื่อกี้มันกินเต็มๆเลยอะ เต็มปากเลยอะ
เต็มคำเลยเหรอ
เออเต็มปากเลยอะวิ่งแบบว่าวิ่งว่อนเลยอะ ไซส์ไม่ค่อยโตนะครับปลา อุ้ยตัวนี้จิบสวยครับ ตัวนี้จิบสวยมาก อุ้ยจิบหน้าโดนมากครับตัวนี้ โอ้ตัวนี้จิบสวยจริงๆมันลงเร็วจังอะ ตัวไหนจิบสวยแล้ว ย้ำเป็นพิเศษนะครับ เราต้องหาตัวที่มันจิบเนียนๆนะครับจิบปากแหลมๆนะครับ ถึงมันจะกัดนะครับ ว่าแล้วทำไมมันกัดไม่โดนตัวแรกตัวไม่ใหญ่นี่เองเนาะ
ใช่ครับ
โล
โลเกือบ2 โลได้ครับ
โลฝ่าครับ
คืออะไรฮะ
ขึ้น2ตัวเลยนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้มันก็มืดแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เวลาประมาณ เกือบทุ่มแล้วนะครับเราก็ วันนี้มาตีปลาจิบตอนเย็นได้1แต้มนะครับผมวันนี้ก็เป็นปลาชะโดประมาณไซส์โลครึ่งนะครับเดี๋ยวยังไงมาพบกันใหม่นะครับผมฝากติดตามช่อง YouTube ผมเลยครับ Super Karn Channel นะครับว่าทริปหน้าทริปต่อไปเราจะไปตกปลาที่ไหนกันตกปลาอะไรกันนะครับผมส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับผมแล้วพบกันใหม่ครับ